สองผู้จัดเลิฟเบอร์พี่นกชายและพี่นกหญิงเปิดเดือนแรกของปีด้วยการลุยเคลื่อนทัพถ่ายละครใจพิสุทธิ์กันต่อทันที พร้อมใจแม่น้ำมาอัปเดตความคืบหน้าแบบไม่กักให้แฟนๆสีสันบันเทิงโดยเฉพาะ ซึ่งตอนนี้ก็ถ่ายทำไปได้เกินครึ่งทางแล้ว แถมยังเป็นการเปิดปีที่อบอุ่นสุดๆ กับการรวมตัวครอบครัว คุณแม่เพียงขวัญพี่นกสินใจ คุณพ่อรณพีรับบทโดยพี่พลตันทัศเสถียรที่ห่างหายจากหน้าจอไปนาน และลูกชายตัวป่วนรณจักรรณภูมิ พระเอกเทศไมลอนและหนุ่มเซนสุภพงศ์เป็นโมเมนต์ครอบครัวที่น่ารักดูแลยิ้มตามแน่นอน แต่พี่นกหญิงในฐานะผู้จัดก็แอบห่วงหนุ่มเทศนิดหน่อยหลังหยุดปีใหม่ไปหลายวันแต่จะเป็นห่วงเรื่องอะไรไปฟังกันเลยค่ะ
พอปีใหม่ขึ้นมาก็วันนี้เป็นวันแรกด้วยที่เราถ่ายที่เปิดกองก็
ต้อง restart นิดนึงค่ะเพราะว่าเทศเองก็ครอบครัวก็ใช้ภาษาอังกฤษมาตลอดสองอาทิตย์ที่ที่หยุดไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาก็ไปพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกวันนี้เป็นวันแรกที่ผมพูดภาษาไทยบอกเดี๋ยวจะโดนตี
นิดนิดนึงนิดนึง เทศเขาก็ตั้งใจนะครับกับบทแอคชั่นที่เขาได้รับแล้วเขาก็ตื่นเต้นเพราะว่าไม่เคยเล่นแอคชั่นมาเลยก็ถูกส่งไปฝึกคิวบูฝึกยิงปืนขี่มอเตอร์ไซค์ซึ่งก็ไม่ง่ายเขาก็เขาก็สนุกครับเขาก็สนุกถือว่าได้ ได้ภาพได้ผลงานมาตามเป้านะครับ